สวัสดีครับพบกับสยามพิทบูลคลับนะครับผมสำหรับ EP นี้นะผมก็จะพาฉีดนะครับผมวัคซีนนะครับผมให้กับลูกสุนัขนะครับผมเข็มแรกนะครับผมเข็มแรกนะครับผมตอนนะครับผมอายุ 45 วันนะครับผมสำหรับเด็กๆนะครับผมก็ของผม 2 ตัวนะครับผมแล้วก็ของแม่หมานะครับผมที่อีกคอก แม่หมานะครับผมอีก 3 ตัวนะครับผมก็คือทั้งหมด 5 ตัวนะครับผมก็วันนี้ก็จะพาฉีดนะครับก็เดี๋ยวช่วงค่ำนี้เดี๋ยวจะไปฉีดให้กับ พี่เขาก่อนนะครับผม3ตัวนะครับผมก็เดี๋ยวพี่ๆน้องๆก็ดูไอ้3ตัวนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับผมส่วนตัว2ตัวหลังที่อยู่บ้านผมนะครับผมที่ผมรับมานะครับผมก็เดี๋ยวผมจะฉีดรอบดึกนะครับผมแต่ก็คือฉีดวันนี้นะครับเพราะว่ามันครบอายุในการฉีดแล้ววันนี้นะครับก็คือเข็มแรกนะครับผมก็สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับก็คือวัคซีนนะครับผม วัคซีนเข็มแรกนะครับผมวัคซีนเข็มแรกนะครับผมแล้วก็สลิงนะครับ สลิง เป็นแอลกอฮอล์นะครับผมแอลกอฮอล์สำเร็จนะครับผมที่เช็ดนะผมแกะแล้วก็เช็ดเลยนะครับผมแอลกอฮอล์สำเร็จนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับ แอลกอฮอล์สำเร็จนะครับผมแกะแล้วก็ใช้เช็ดได้เลยนะครับก็จะง่ายแล้วก็จะเร็วนะครับผมต่อการฉีดยาให้กับเด็กๆนะครับผม ก็เข็มนี้ก็จะประมาณ 0.5 นะครับผม 0.5 เนี่ยฮะประมาณนี้ 0.5 นะครับเห็นไหมครับ 0.5 นะครับผมแล้วก็ สลิงนะครับ สลิงไปไหน สลิงผมจะใช้เบอร์ 3นะครับผมก็ไม่ต้องใหญ่มากนะครับผมสลิง เบอร์ 3นะครับผมเบอร์ 3ในการฉีดนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมสำหรับการฉีดนะครับผมวัคซีนให้กับลูกสุนัขนะครับผมว่าเบื้องต้นนะครับผมเราสามารถฉีดเองได้ว่ามันฉีดตรงไหนนะครับผมแล้วเราก็สามารถสั่งซื้อยาเองได้นะครับผมสามารถสั่งซื้อยาเองได้นะครับผมไปปรึกษา หมอก่อนนะครับผมก่อนจะซื้อมานะครับผมแล้วก็ให้เขาจ่ายยาตัวนี้ให้นะครับผมแล้วเราก็ซื้อมานะครับผมแล้วก็ทำการฉีดเองนะครับผมก็ถือว่า ประหยัดนะครับผมในต้นทุนของเรานะครับผมโดยที่เราไม่ต้องพา ไปฉีดให้กับถึงหมอนะครับผมก็จะอีกราคาหนึ่งนะครับผมก็ถ้า ใครไม่มีเวลาก็แนะนำนะผมให้ฉีดกับคลินิกได้เลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นทางที่ดีอีกทางหนึ่งนะครับผมก็สะดวกกับเราด้วยนะครับผมคือให้หมอฉีดไปเลยนะครับผมก็ราคาก็น่าจะไม่ประมาณ250นะครับผมประมาณ250ถึง280นะครับผมต่อตัว นะครับผมต่อตัวนะครับผมส่วนสำหรับของผมนะครับผมก็ไม่ถึงนะครับผมแต่ว่าตัวยาเดียวกันนะครับผมเพราะว่าหมอจ่ายยาให้ตัวเดียวกันนะครับผมส่วนที่คลินิกเนี่ยก็อาจจะคิดเกี่ยวกับการฉีดค่าและเกี่ยวกับบวกกับค่าแพทย์ค่าอะไรนะครับผมค่าพนักงานอะไรของเขานะครับผมก็ธรรมดานะครับผมสำหรับใครที่ไม่สะดวกก็ฉีดที่คลินิกนะครับผมก็แนะนำฉีดที่คลินิกนะครับผมก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับผมสำหรับใครที่ว่าอยากลดต้นทุนลงมาหน่อยนะครับผมก็ให้เรานะครับผมไปปรึกษาหมอนะครับผมแล้วก็ซื้อยาวัคซีนนะครับผมมาฉีดเองนะครับผมส่วน EP นี้เนี่ยเผื่อเป็นประโยชน์นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมฝากกดไลค์นะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับผมแล้วก็ฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมให้แชร์นะครับผมคลิปต่อๆไปนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าการฉีดของวัคซีนนะครับผมของเด็กๆนะครับผมว่าฉีดตรงไหนนะครับผมเบื้องต้นนะครับผมสามารถ ทำเองได้นะครับผมสามารถทำเองได้นะครับผมสำหรับการฉีดวัคซีนให้กับลูกสุนัขนะครับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะไป บ้านพี่เขานะครับผมสำหรับแม่ของน้องหมานะครับผมไปถึงอาจจะค่ำๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าผมอยู่อีกที่หนึ่งนะครับผมแม่หมากับลูกหมาอยู่อีกที่หนึ่ง นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะครับไป
ครับผมก็ มาถึงบ้านน้องแล้วนะครับ ก็วัคซีนนะครับผมก็แช่น้ำแข็งมานะครับผมตั้งแต่ผมซื้อมาเลยนะครับผมใส่น้ำแข็งมานะครับผมตอนนี้มันก็ยังเย็นอยู่นะครับ ก็อุณหภูมิก็ยังได้นะครับผมถ้าไม่เย็นนะครับผมก็อุณหภูมิของยานะครับผมมันจะเสียไปนะครับ ส่วนที่เตรียมก็ที่ผมแจ้งไปแล้วนะครับผมก็มี แอลกอฮอล์นะครับผมเป็นแคปซูลนะครับผมง่ายต่อการฉีดการใช้นะครับผมแล้วก็ syringe นะครับผมและ syringe จะใช้เป็นเบอร์3นะครับ เบอร์3แล้วก็เข็มจะใช้เบอร์ 0.5 นะครับผม เนี่ยครับประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ผสมให้ดูก่อนนะครับผมคร่าวๆนะครับผมก่อนจะฉีดตัวน้องนะครับ ก็อย่างที่ผมเคยบอกนะมันมี2แบบนะผมวัคซีนนะครับผมมันจะมีแบบผงนะครับผมเนี่ยครับผมแบบผง เนี่ยแบบผงแล้วก็เป็นแบบน้ำนะครับ เนี่ยครับแบบน้ำนะครับ ครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ เราก็แกะสลิงเลยครับ ง่ายๆนะครับผม ก็สามารถทำเองได้นะครับผมเพื่อลดต้นทุนนะครับผมในการฉีดวัคซีนให้เด็กๆนะครับผมที่บ้านนะครับผม ถ้าไม่ว่างนะผมก็แนะนำให้ไปคลินิกได้เลยนะครับผม ก็ค่าใช้จ่ายก็จะอยู่ที่ประมาณ180ถึง280นะครับผมอันนี้เข็ม 0.5 นะครับ แล้วก็แกะมาครับ แล้วก็สลิงนะครับ เนี่ยครับสลิงนะครับ เราก็แทงสลิงไปกับเข้ากับเข็มก่อนนะอย่าเพิ่งถอดเข็มออกนะครับ เนี่ยพอมันแน่นแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับผมเราก็เอาตัวยาที่เป็นน้ำนะครับผมตัวยาที่เป็นน้ำนะครับ ผมแล้วก็ตะแคงมาตอนเราฉีด เรามองตรงช่องที่สติกเกอร์ที่มัน เว้นตรงนี้นะครับผมเพื่อเราที่จะเห็นตัวยามันลงไปในเข็มนะครับ แล้วก็ แกะเข็มมาเลยนะฮะ ครับประมาณนี้นะครับผม 0.5 ก็ ไม่ยาวมากนะครับ เราก็แทงไปเลยนะครับ เนี่ยเราก็มองช่องนี้นะเวลาแทงยานะผมเราก็ล่นปลายเข็มลงมาตรงฝานะครับ ตรงฝา นะครับผมเราก็สังเกตเอานะครับ ล่นลงมาอีกแล้วก็เราดูด
เราก็ มาด้วยแล้วก็
เราก็ดูดนะครับ
สามารถ เพราะว่าเรารู้ว่า แกก็จะได้เป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้วแกก็จะ เราก็ไม่ได้ แต่เราเรียนรู้แล้วก็ เลือกการตัดสินใจของเรานั่นเอง ไม่เป็นไรหรอก
ครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม มันก็จะอยู่นะครับ เราไม่ต้องไปกดไปอะไรนะครับผม เพราะว่ามันจะมีแรงดันของอากาศอยู่นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็ จับตัวยาที่เป็นผงนะครับเนี่ยครับเป็นผงนะครับมันไม่มีน้ำนะครับ เราก็ดูเหมือนเดิมครับผมสังเกตตรงนี้นะครับผมเห็นไหมตัวยาผงมันจะลอย เราก็ทิ่มไปเลยครับผมอันนี้ผมไม่ได้ทำอะไรนะครับ เราก็ทิ่มไปเลยนะครับ ครับผม ทิ่มไปเลยครับแล้วก็เราก็ดันนิดนึงนะครับ ดันไปครับ นะครับผมตัวยามันก็จะผสมนะครับ ดันเสร็จนะครับ แล้วเราก็ล่นเข็มลงนิดนึงครับผมให้มันถึงฝานะครับ แล้วเราก็ปล่อย พอปล่อยปุ๊บสลิงนะครับผมมันก็จะดูดเองมันนะครับผมเราช่วยนิดนึง ครับ ครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะให้พี่เขาไปเอาน้องหมานะครับผมมาฉีดนะครับผม ครับผมก็ตัวยานะผมก็ได้ดูดแล้วก็ผสมเรียบร้อยนะผมแล้วก็เราก็ไล่อากาศนิดนึงนะครับไล่อากาศนิดนึง ครับผมไล่อากาศนิดนึงนะครับผม เราก็เอาแอลกอฮอล์นะครับสำเร็จนะครับผมง่ายต่อการ ฉีดตูดเด็กนะครับ ไปเลย ไอ้ ผมจับหนังแจ้ง แล้วเราก็เช็ดไปนะครับผมตรงที่เราจะฉีดนะครับ ก็เข็มนะครับ แล้วก็ดึงหนังขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับผมแล้วก็เราก็บี้ แอลกอฮอล์นะครับผมนิดนึงนะครับผมเพื่อให้ยามันแตกตัวกับผิวหนังที่เราฉีดไปนะครับ โอเค เก่งมาก ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการฉีดวัคซีนนะครับผมเข็มแรกนะครับผมให้กับเด็กๆนะครับผมก็สำหรับ EP นี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะฉีดตัวต่อไปนะครับผมเราก็ดูแค่ตัวนี้พอนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะครับผมสำหรับ EP นี้นะผมไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม EP หน้าเดี๋ยวจะแชร์อะไรนะครับผมเดี๋ยวมาว่ากันใหม่นะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับผมอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์นะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำ EP ต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับผมไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ